มาให้ลุงเร็วเจโร่มาให้ลุง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจโร่ มาให้ลุงลูก มาให้ลุงก่อนเร็วเดี๋ยวลุงฟังใหม่เร็วมาเร็ว เร็ว
หยุดก่อนหยุดก่อน
เจโร่มาให้ลุงก่อนเร็วเดี๋ยวลุงฟังใหม่ให้มามา
หยุดก่อน
มาลูกมาเร็วเดี๋ยวลุงฟังใหม่ให้
หยิบได้เลยครับ
มา เอาเตรียมตัวไป เอามาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเอาไม้ลุงมาเร็ว เร็วเร็วเอาไม้ลุงเร็ว เอาไม้ลุงก่อน เอาเตรียมตัว ไป <laughs> วิ่งไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว เจโร่บอกว่าเหนื่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้พาเจโร่ไปลง YouTube หน่อย
ได้เลยครับ
เจโร่เจโร่เหนื่อยยังลูกเอ็นดูเหลา ไหนโอ้เหนื่อยแล้วพอแล้วลูก พอแล้วพอแล้วพัอแล้วโอเค
ขอบคุณคร บ
bye bye ลูก bye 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 เจโร่โอเคครับสวัสดีครับ
บายครับ